อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้ได้มีโอกาสได้มาทำความคุ้นเคยกับเจ้ารถไฟฟ้า EV หน่อย เห็นเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าโอ้โหป๋าใช้น้ำมันเปลืองเหลือเกินอยากจะได้อะไรที่มันประหยัดตังค์หน่อยเวลาวิ่งหาเงินหาทองเนี่ยมันจะได้เหลือเยอะๆรถไฟฟ้าเป็นทางออกเดี๋ยววันนี้พาไปดูกันครับพอดีว่ามีสปอนเซอร์ใจดีเขาให้เอารถมาทดลองรีวิวดูได้ไปดูรายละเอียดกันกับ MG EP ตอนนี้ผมก็มาถึงบริษัท P-Bike แล้วนะบริษัทเขาอยู่ตรงรามอินทรากิโล8นี่เองพอดีอย่างนี้ครับเฮียยงเนี่ยเจ้าของบริษัทเนี่ยพอดีเขาใจดีเป็นสปอนเซอร์ให้เอารถไฟฟ้ามาลอง ผมก็เลยว่าส่วนตัวเนี่ยก็อยากลองรถไฟฟ้าอยู่แล้วนะเพราะว่าก็อยากลองเหมือนกันการที่เราได้ลองก่อนเนี่ยนะมันดีนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราจะได้ตัดสินใจได้ว่ามันน่าสนไม่น่าสนเอาไม่เอาชอบไม่ชอบวันนี้โอกาสดีเดี๋ยวมาลองกับ MG EP ครับอ๋อที่นี่เนี่ยเขามีโครงการเช่าได้รถด้วยนะน่าสนว่ะเฮ้ย ตัวนี้เลยครับ MG EP คันนี้วันที่เอามา test มาทดลองใช้เนี่ยนะเป็นป้ายเหลืองนะ เป็นแท็กซี่ไว้ง่ายแท็กซี่มิเตอร์เนี่ย เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมารีวิวคันนี้ทดลองคันนี้ครับกับนิสสันโนตเอ้ยนิสสันลีฟพูดผิด นิสสันลีฟ นิสสันลีฟนี่เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะ ไม่เคยลองใช้เหมือนกันเดี๋ยวต้องมาลองดู วันนี้เดี๋ยวเราไป MG EP ก่อนครับ ถ้าเกิดมีเพื่อนๆพี่ๆเขาสนใจอ่ะ
ครับ
ของเฮียนี่ชื่อบริษัทอะไรอยู่ที่ไหนมีเบอร์โทรติดต่อไหม
ครับได้เลยครับยินดีครับนะของเรา ชื่อบริษัท P-Bike นะครับตอนนี้เราทำเป็นโปรเจกต์ P-Bike EV ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ฟ้าแล้วก็ตอนนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ก็คือ EV Taxi นะครับซึ่งถ้าผู้ที่สนใจอยากทดลองขับขี่ก็ยินดีนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจเช่าและอยากได้รถเป็นเจ้าของเราก็มี solution นี้ให้ด้วยนะครับซึ่งเริ่มต้นที่ประมาณ900กว่าบาท
โอ้ไม่แพง
นะต่อวันนะฮะแล้วก็มีวันแถมด้วยเราได้ feel เป็นประมาณ
ครับ มีวันฟรี
เหมือนอู่แท็กซี่แต่เราพยายาม ทำความเข้าใจกับพี่ๆแท็กซี่ให้เหมือนเราไปกันได้ครับ
มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับเฮียหรือว่ามีเพจมีอะไรให้คนที่สนใจเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมไหมกับร้านเฮีย
ครับ อ๋อครับ ครับเรามีอันดับแรก LINE แอดนะฮะเป็น @EV Taxi นะฮะจำง่ายๆฮะ EV Taxi
EV Taxi นะครับเดี๋ยวผมขึ้นโชว์ไว้ให้ขึ้นสับไว้ให้
EV Taxi นะครับแล้วก็สำหรับเบอร์โทรก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทร 0615402888
อ๋ออันนี้เป็นเบอร์ที่บริษัทเฮียเลย
ใช่ครับ
สอบถามเลย ถ้าสนใจจะซื้อจะเอาอยากเช่าเนี่ยเฮียมีรถเลยใช่ไหม
ครับ หลายๆโมเดลในอนาคตมาให้เลือก
อ๋อแต่ตอนนี้มี
ด้วย
MG EP ก่อน
ตอนนี้เป็น MG
งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมขออนุญาตไปดูที่รถหน่อยแล้วเดี๋ยวขอลองขับนิดๆหน่อยๆไปดูที่ว่าน่าใช้ไหมไม่เคยใช้เหมือนกัน
ครับ ได้เลยครับยินดียินดี
MG เนี่ย
อยากให้ไปลองใช้แล้วก็ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะจะได้
ได้
feedback ให้กับผู้ชม
เดี๋ยวไป เล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เฮียเข้ารถมารอข้างหน้าแล้วเป็น MG EP นะส่วนตัวผมก็ไม่เคยใช้รถไฟฟ้ากันยังไม่มีตังค์ซื้อแต่พอเฮียบอกผ่อนละวันละหลักร้อยอ่ะขนลุกเลยอยากได้มาเฮ้ยเดี๋ยวขอตัวไปลองเลยเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังครับ
ในส่วนของโครงการของเรานะครับเรียกว่าเป็น P-Bike EV Taxi นะครับเป็นเช่าแบบได้รถแล้วก็เช่าแบบพรีเมียม EV Taxi เรานะฮะจะมีประกันชั้นหนึ่งให้เป็นของกรุงเทพประกันภัยเป็นประกันเบอร์หนึ่งซึ่งให้พี่ driver นะหรือพี่ขับแท็กซี่เนี่ยได้สบายใจว่ามีประกันไม่ว่าจะอุบัติเหตุขนาดไหนเสียหายขนาดไหนก็เสียค่า deduct หรือ excess เพียง 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ2ก็คือในส่วนของเรื่อง part service อะไรทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผ้าเบรกยางไส้กรองอะไรต่างๆเราดูแลให้ตลอดอายุสัญญานะครับ
กิโลวัตต์ อันนี้หัวชาร์จนะ อันนี้เป็น
Type 2เรียก Type
AC ชาร์จ Type 2
AC
เดี๋ยวพาไปดูต
ถ้าพวกนี้นิสสันมี Type 1
รงจุดเสียบมาหน่อย ปึ๊บเข้าไป นี่เราก็เสียบชาร์จตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น AC ชาร์จนะเนี่ย ข้างล่างนี่เป็น fast charge DC ชาร์จ ใช้เวลาชาร์จไม่นาน มีโอกาสได้มาลองขับรถไฟฟ้ากับเขาบ้างเขาท่าดีเหมือนกันนะ MG EP เนี่ย MG EP เนี่ยนะครับมันเป็นรุ่นที่รู้ๆกันนะว่าฮิตในกลุ่มของคนเอารถมารับงานผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น Grab เป็น Bolt เป็น หลายๆแอป ถามว่าเพราะอะไรเขาถึงได้รับความนิยมเยอะ เนื่องจากว่า MG EP ตัวนี้เนี่ยนะราคามันไม่แพง แล้วความกว้างกว้างขวางมากเลยดูข้างหลังเบาะ ทรงมันเป็นแบบ station wagon นะครับ บางแอปนี่ได้โหมด SUV ด้วยนะ ราคาก็ดีขึ้นมาไว้ไงก็เลยได้รับความนิยมกับเพื่อนๆพี่ๆที่เอามาวิ่งรับงานผ่านแอปนะครับขับสบายด้วยเงียบมากเลย หลายคนกลัวเรื่องการใช้รถไฟฟ้าเนื่องจากว่ายังไม่เคยว่าเฮ้ยมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ อาจจะมีปุ่มวิธีการขับมันยุ่งยากซับซ้อนไหมผมจะบอกอย่างนี้ เหมือนรถธรรมดาเลย แล้วรุ่นนี้เนี่ยนะที่เขาเอามาวิ่งรับงานผ่านแอปกันที่เขานิยมกันเนี่ย MG EP ตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันง่ายๆ ก็คือ basic ทั่วๆไป ไม่ได้มีอะไร ซับซ้อนใช้งานง่าย คนเฒ่าคนแก่ขับรถเป็นขับรถไฟฟ้าคันนี้ได้เลย ไม่เชื่อดูดิเนี่ย ปุ่มฟังก์ชันเขาสวยนะ เพียงแต่ว่าการใช้งานเขาก็จัดวางอยู่ในตำแหน่งที่ก็เหมือนรถทั่วๆไปนั่นแหละ ไม่ต้องกังวลเรื่องความใช้ว่ามันจะยุ่งยากซับซ้อนใช้ไม่เป็นอะอย่างเกียร์นี่เขาก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าเห็นไหมครับ มันไม่ได้มีคันเกียร์ ดึงเหมือนรถทั่วไปแล้วนะ หน้าปงหน้าปัด ผมอะไรก็เหมือนทั่วๆไปนั่นแหละ ดูดิความกว้างเห็นไหม เนื่องจากรถมันเป็นทรง station wagon นะครับ ห้องโดยสารก็จะกว้างหน่อยนั่งสบาย ข้างหลังขนสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะ กว้างดีกว้างดีตัวนี้ น่าขับน่าขับบอกได้เลยส่วนตัวผมชอบนะได้ลองขับแป๊บหนึ่งไอ้รถไฟฟ้าเนี่ยไม่เคยใช้มาก่อนเหมือนกันแต่อยากชอบมากรถไฟฟ้ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่สำหรับบ้านเราทีนี้มันก็มีคำถามกับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับว่าไอ้ป๋าไอ้ถ้าเราจะเอารถไฟฟ้ามาวิ่งรับงาน work ไหม น่าเป็นห่วงไหมน่ากลัวไหมคุ้มไหมเก่าไปซ่อมแพงไหมนู่นนี่นั่นคำถามบลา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 ก็แล้วแต่ดุลพินิจผมก็พยายามที่จะแชร์ข้อมูลให้ฟังนะครับว่ามันมีข้อดี อะไรยังไงจุดเด่นจุดด้อยมันคืออะไรอย่างที่บอกวันนี้โชคดีได้สปอนเซอร์ใจดีเฮียยงฝากขอบคุณเฮียยงด้วยนะครับจากบริษัท P-Bike เขาให้รถมาทำการทดลอง test ลองดูซิว่ามันเป็นยังไงกับโปรแกรมดีๆของเฮียเขานะครับกับการเช่าได้รถใครสนใจก็ลองติดต่อเข้าไปดูกันนะครับทีนี้ผมจะบอกอย่างนี้ไอ้รถไฟฟ้าเนี่ยมันน่าใช้ตรงไหนอันดับแรกเลยคือประหยัดต้นทุนพลังงานชาร์จไฟถูกมาก ชาร์จจากแบต 0% เลยนะ จาก 0% เลย ชาร์จเต็ม 100% เนี่ย แค่ไม่กี่บาทเอง 200-300 วิ่งได้ 300-400 โลโดยประมาณอยู่ที่ว่าพฤติกรรมการขับของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับบางคนขับรถช้าบางคนขับรถเร็ว ก็เหมือนรถน้ำมันนั่นแหละ ยกตัวอย่างอย่างรถผมแล้วกัน เติมเต็มถังเนี่ยแก๊สเต็มถังก็ประมาณ 1,000 1,100 เอาจากหมดเลยนะวิ่งได้ไม่เกิน400 โลหรอกในกรุงเทพในเมืองเนี่ยการจราจรทั่วไปรถติดติด ติดบางสลับหยุดนิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณ300กว่าโลหมดแล้วแก๊ส 1,100 นั่นแก๊สนะแต่ทีนี้พอมาเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ช่างวันนี้กับเจ้า MG EP ตัวนี้เนี่ยนะครับโอ้โหชาร์จไฟ100กว่าบาท100 200คนละเรื่องเลยจากพันเหลือร้อยอ่ะโอ้โห ทีนี้ถ้าเราเอามารับงานผ่านแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Grab เป็น Bolt เป็น Lalamove เป็น InDrive เป็น Maxim เป็น Tada เป็น Robinhood เป็น Line Man ถามว่ามัน work ไหมแน่นอน work แน่เพราะว่าอะไรชาร์จไฟมันถูกถูกนิดเดียวเลยถูกนิดเดียวไอ้เจ้ารถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ค่าพลังงานมันถูกแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราวิ่งหาเงินได้วันละ 2,000 จากเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยเติมน้ำมันเติมแก๊สวันละหลายร้อยหรือวันละร่วมพันพอมาเป็นไฟฟ้ามันทำให้เงินในกระเป๋าเราเหลือเยอะขึ้นเพราะว่าอะไรชาร์จไฟที100 200มันถูกมันคุ้มมันน่าใช้และอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนกังวลแล้วห่วงเลยนะครับกลัวไว้ง่ายบอกเฮ้ยป๋าไอ้รถไฟฟ้าเนี่ยแบตหมดตายเลยนะพ่วงสตาร์ทก็ไม่ได้หาที่ชาร์จไม่เหมือนน้ำมันไม่เหมือนแก๊สหาที่ชาร์จหาที่เติมง่ายผมจะบอกอย่างนี้ครับเมื่อก่อนตอนมีแก๊ส LPG ปั๊ม LPG ก็ไม่ได้มีทั่วประเทศในกรุงเทพมีแค่บางปั๊มบางจุดบางพื้นที่หลายๆพื้นที่ไม่มีทีนี้ถามว่าเหมือน NGV ก็ไม่ได้มีทั่วไปหมดแต่เขาก็จะมีจุดจุดจุดมีปั๊มของเขามีที่ตั้งของเขาพอเราขับ LPG พอเราขับ NGV คนขับก็จะต้องทำความคุ้นเคยกับวิธีการก่อนคืออะไรก็ต้องเช็คว่าทางนี้ทางที่เราจะไปเนี่ยมันมีจุดเติมแก๊สตรงไหนเหมือนกันรถไฟฟ้าเหมือนกันเขาก็จะมีจุดตามโชว์รูม MG ก็มีตามปั๊มสถานีบริการปตท.บางจากเพียงแต่ว่าเราก็ต้องทำการวางแผนในการเดินทางว่าเราผ่านเส้นนี้ไปตรงนั้นตรงนี้มันจะเจอจุดชาร์จนะรถเราวิ่งไปถึงไหมพอไหมเหลือไหมคำนวณปรับตัว ง่ายๆ การชาร์จก็ไม่ได้ยุ่งยาก เราก็โหลดแอป EV Station มาแล้วก็จองคิวก่อนก็ได้ในการชาร์จไฟ
พอโหลดมา
จองคิวเสร็จถึงเวลาแล้วก็วิ่งเข้าไปชาร์จ การันตีว่าช่องว่างสำหรับเราแน่ใช่ไหมแต่ถ้าไม่ได้จองก็วิ่งไปดู เขาจะสามารถเช็คสถานะได้ครับว่าหัวชาร์จตรงนั้นตรงนี้เนี่ยมันว่างไหม มันก็สะดวกทุกอย่างชีวิตถ้ามีการวางแผนมันง่ายขึ้นจริงไหมวันนี้เนี่ยผมจริงๆแล้วผมไม่ได้มารีวิวว่ารถมัน น่าใช้แบบไหนมี option อะไรนะเรื่องรถเนี่ยเราไปหาดูตามสื่อต่างๆก็แล้วกัน ทีเนี้ยที่มารีวิวรถไฟฟ้า ไม่ว่าจะยี่ห้อใหม่ลิ้นพันยี่ห้อไหนก็ช่าง ถ้าเราเอามาวิ่งรับงานผ่านแอปวิ่งรับจ้าง หรือวิ่งเป็นแท็กซี่เองก็เถอะ มันยังไงยังไงดี คุ้มไปคุ้มน่าลองไหมน่าเสี่ยงไหมหลายคนยังไม่กล้าลองเพราะกลัว ผมจะบอกอย่างนี้ครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันดีกว่ารถน้ำมัน แต่มันมีข้อดี ข้อดีก็อย่างที่บอกประหยัดโอ้โหวิ่งไป 300-400 โล เติมไฟชาร์จไฟ100 200ในขณะที่ LPG NGV หรือแม้กระทั่งน้ำมันเองเนี่ยเพื่อนๆก็รู้อยู่รถตัวเอง วิ่งระยะทางประมาณนี้ หมดกี่บาท อันเนี้ยการประหยัดต้นทุนมันทำให้เราเหลือกำไร จริงไหมงานอาชีพรับงานผ่านแอป อาชีพขับรถ ต้นทุนสำคัญหลักๆ เลยคืออะไร คือค่าน้ำมัน ถ้าค่าน้ำมันมันแพงเราก็เหลือน้อย ทีนี้เปลี่ยนจากน้ำมันมาเป็นไฟฟ้า เยี่ยม น่าสนใจว่ะ แล้วรุ่นนี้น่าใช้ดีว่ากว้างว่ะจะพาไปดูท้ายหน่อยดิ เปิดไงไม่รู้เนี่ย ดูดิ เฮ้ยเขาเปิดก็อยู่นี้ เนี่ยไอเราก็ไม่เคยใช้นะ แต่อยากได้นะรุ่นนี้ดูดิ ข้างหลังโคตรกว้างเลย เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าน่าลองเพื่อนๆคนที่อยากจะเอารถไฟฟ้ามาลองขับในที่บริษัท P-Bike เนี่ยเขามีให้เช่าลองขับถ้าเช่าแล้วมั่นใจเช่าแล้วถูกใจเช่าแล้วชอบใจ ก็เขาก็มีโปรแกรมเช่าได้รถ มันดีกว่ายังไง มันดีแบบไหนไอ้โปรแกรมเนี้ยหนึ่งไม่ต้องใช้เงินดาวน์เงื่อนไขการเอารถมาขับ เป็นเจ้าของก็ง่ายๆ คนค้ำก็ไม่ต้องใช้สิ แต่ว่าไม่ต้องเช็คอะไรมากอ่ะ มันจะเป็นต้องเป็นเจ้าบ้านก็ได้ เพียงแต่ว่าคนที่จะมา เอามาวิ่งหาเงินบางคนเอาไปวิ่งสองกะเลยนะโคตรคุ้มเลย เช้าพี่ขับ ดึกน้องขับ โอ้โห แล้วอีกอย่างนะ ตัวเนี้ย ของเฮียเขาเนี่ยเฮียยงเนี่ย P-Bike เนี่ย เขาทำประกันชั้นหนึ่งให้5 ปีเลยนะแท็กซี่ส่วนใหญ่ไม่มีประกันชั้นหนึ่งครับ แต่ของเฮียเขาทำให้5 ปีเลย เพราะอะไรก็เป็นการกระจายความเสี่ยงของทั้งบริษัท และก็ดีเราด้วย ฟรีด้วยที่สำคัญรวมอยู่ในค่าใช้จ่ายในการผ่อนเช่าอยู่แล้ว เท่านั้นเองเจ๋งว่ะโอ้โหเมื่อก่อนนะขับแท็กซี่เจอรถเฉี่ยวเป็นฝ่ายถูกแต่คู่กรณีไม่มีประกันเรียบร้อยเต็มคาราเบล ไม่มีไงซ่อมเองควักเนื้อจ่ายค่าซ่อมเองทั้งที่เราฝ่ายถูกนะโอ้โหแต่พอมีชั้นหนึ่งอุ่นใจชอบเวลาหลายๆคนเลยนะเวลาจะไปดูรถนะ เขาจะเปิดดูเครื่องกันใช่ไหม ว่าเครื่องเป็นยังไงสภาพเครื่องเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดู ใต้ฝากระโปรงเจ้า MG ตัวนี้ดูหน่อยรถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นยังไง ไม่เคยเห็นเหมือนกันเปิดพร้อมๆกัน ผมก็ยังไม่เคยเห็นมันมีเครื่องปะวะ มีไหมในเครื่องเนี่ย เปิดไงวะ เฮ้ยเครื่องไม่มี เฮ้ย โล่งเลย และหลายคนจะห่วงอย่างนี้ครับว่า ไอ้รถไฟฟ้านี่นะ มันจะลุยน้ำแล้วมันจะพังเยอะไหมแน่นอนรถน้ำมันลุยน้ำก็พังถ้าลุยเยอะๆเขาก็ลุยได้ในระดับหนึ่งไม่ใช่มันลุยสักครึ่งคันอย่างนี้รถอะไรก็พังจริงปะล่ะทุกอย่างมันก็ต้องมี limit ของมันปรับตัวปรับสภาพ ให้เข้ากับสิ่งที่เรามีส่วนบางคนหลายคนห่วงเรื่องแบตเตอรี่อย่างปัจจุบันเนี่ยครับรถไฟฟ้าเนี่ยทุกบริษัทเขาการันตีแบตเตอรี่อยู่แล้วว่า5 ปีแสนโล200,000โลแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่คลาสว่ากันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่ากังวลเรื่องของแบตเตอรี่ ก็ลดลงมาหน่อยหลายคนก็มองว่าโอ้โหเปลี่ยนที่เห็นเขาว่าเป็นแสนเลยก็ตามนั้นราคาแต่ผมถามหน่อยว่าได้อยู่กับเราระยะเวลา5 ปีไอ้รถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเทียบกับรถใช้น้ำมันเทียบกับรถใช้แก๊สเนี่ยมันประหยัดเงินเราไปกี่บาท ยกตัวอย่างอย่างของผมเกียร์คาร์นิวัลของผม โลละ3 บาท ผมวิ่งเดือนละ10,000 โล เป็นกลมๆนะ แปลว่าผมเติมแก๊สเดือนละ30,000ในขณะที่ถ้าเป็นรถไฟฟ้า ชาร์จไฟวิ่ง10,000 โลต่อเดือนเหมือนกันชาร์จไฟโลไม่ถึงบาทโลละ50 ตังค์หรือบาทหนึ่งแล้วแต่จุดชาร์จนะครับอ่ะตีเลขกลมๆบาทหนึ่งอ่ะ ซึ่งจริงๆมันไม่ถึงหรอกผมตีเลขกลมๆบาทหนึ่งผมเติมแก๊สเดือนหนึ่งวิ่ง10,000 โล30,000รถไฟฟ้าวิ่ง10,000 โลเหมือนกันแต่ชาร์จไฟทั้งเดือนเนี้ย10,000 เดียวประหยัดไป20,000ต่อเดือน ไอ้20,000ส่วนต่างตรงนี้เราเอามาผ่อนรถใหม่ๆขับได้เลยนะผ่อนเดือนละ20,000นะแต่ขณะที่ผมใช้เกียร์คาร์นิวัลติดแก๊สเติมเดือนละ30,000นะแก๊สนะยังไม่ได้มีค่าผ่อนรถนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังผ่อนรถอยู่แต่ส่วนต่างของอัตราสิ้นเปลือง เชื้อเพลิงพลังงานตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราเหลือเงิน 20,000ไม่ธรรมดานะถามว่าเดือนละ20,000ปีหนึ่ง200,000กว่า ผ่อนรถกัน5 ปี6 ปี5 ปีเท่าไหร่แล้วปีละ200,000 5 ปีประหยัดไปล้านหนึ่งผมถามว่าประหยัดเงินเป็นล้านหนึ่งแล้วคุณต้องมาเปลี่ยนแบตหลักแสน2 แสน3 แสนคุณซีเรียสทำไมมันประหยัดให้เราไปแล้วเป็นล้านทีนี้ส่วนต่างตรงนี้ถ้ามองอย่างนี้มันคุ้มไหมแต่แน่นอนบางคนบอกโหถึงตรงนั้นต้องควักเงินก้อนแล้วความประหยัดในแต่ละวันที่เราใช้ตรงนี้ถ้าเราเก็บไว้ทุกวันหยอดกระปุกไว้เหมือนที่เราสอนลูกอะหยอดกระปุกทุกวันนะลูกวันละ20เอามันประหยัดให้เราวันละเป็นร้อยเลยนะสมมติเพื่อนๆหยอดกระปุกวันละ100จากความประหยัดส่วนต่างค่าเชื้อเพลิงแล้วเนี่ยวันละ100เดือนหนึ่ง 3,000 ปีหนึ่ง 36,000 5 ปีในระยะเวลาที่ผ่อนรถ5-6 ปีเนี่ย นี่ก็เป็นแสนแล้วนะนี่แค่วันละ100นะความประหยัดมันประหยัดกว่าแน่การซ่อมมันแพงกว่าอะไหล่บางตัวมันแพงกว่าไม่เถียงแต่ถ้าเราเก็บ ส่วนต่างของความประหยัดตรงนั้นไว้อะ เราก็เอาเงินที่เราเก็บส่วนต่างนั่นแหละเอามาซ่อมยังไงก็ยังเหลือ จริงปะล่ะไอ้ขับงานผ่านแอปแบบเนี้ยมีปัญหาอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมตอนนี้ผมติดเครื่องอยู่นะเวลาไปจอดรองานตามห้างตามหน้าโรงเรียนตามตลาดตามแหล่งชุมชนตามจุดที่มีคนเยอะๆเนี่ย มันร้อนสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เขาก็มาด่าเอา ว่าเหม็น แต่แบบนี้รถไฟฟ้าจบเลยนี่ติดเครื่องอยู่เปิดแอร์ขึ้นรถไปตอนไหนเย็นตอนนั้นเย็นฉ่ำสบาย น่าสนใจไหนๆก็ได้มีโอกาสมาลองขับเจ้า MG ตัวนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของสมรรถนะในการขับส่วนตัวผมนะผมก็ไม่ใช่นักวิจารณ์รถนักวิจารณ์ยานยนต์ผู้ค้ำวอร์ดอยู่ในวงการยานยนต์ขนาดนั้น แต่เทียบกับความรู้สึกของตัวเองที่ขับรถน้ำมัน ขับรถติดแก๊ส กับการขับรถไฟฟ้าแบบนี้ มันดีเหมือนกันนะมันแรงเหมือนกันนะ อัตราเร่งดีว่ะเฮ้ยพุ่งดีเนื่องจากไฟฟ้าเนี่ยมันไวอ่ะขึ้นปลื้ดเลยเมื่อกี้ลองเหยียบดู ขึ้นดีว่ะเงียบด้วยที่สำคัญนี่ กดปั๊บวิ่งปลื้ดปลื้ด เข้าท่าว่ะแอร์เย็น เสียงไม่ดังไม่มีมลภาวะ ให้มันดูดีไปหมดเลยวะ แล้วรุ่นนี้มันดีตรงไหนรู้ไหม ไม่แพง คัน 7-8 แสนถ้าเทียบกับรถไฟฟ้าเทียบกับรถน้ำมันโทษทีราคา 7-8 แสนเนี่ยมันก็อาจจะได้รถเกรดแบบรถเล็กเอาไว้ง่ายอย่าลืมนะรถสมัยนี้เนี่ย700,000แล้วนะแต่ก็ยังเป็นรถน้ำมันมันมีความน่าใช้นะไม่ใช่ว่ามันไม่น่าใช้เพียงแต่ว่าพออย่างเงี้ยพอเป็นรถไฟฟ้าในราคา 700,000 800,000แล้วได้ไซส์ขนาดนี้กว้างนั่งสบายจุของได้เยอะ น่าสนคุ้มค่าไหมชอบไหมล่ะส่วนตัวผมชอบนะไอ้ส่วนตัวผมชอบรุ่นนี้อยู่แล้วเป็นการส่วนตัวนะ พาไปดูเบาะนั่งด้านหลังหน่อยสิ กว้างไหม กว้างนั่งสบายดีนะ กว้างขวางโหแอร์เย็นเลยอะ เนี่ยใส่ของข้างหลัง คันนี้คันที่ผมเอามารีวิวให้ดูกันเนี่ยนะครับเป็นแท็กซี่นะ ก็เลยจะมีไฟมิเตอร์มีไฟว่างของ แท็กซี่เขาเรียกไฟโป๊ะ ข้างหลังนี่กว้างดี นี่เวลาเรารับงานนะไปเจอลูกค้า ลงเครื่องมากระเป๋าใบใหญ่ๆเนี่ย 3-4 ใบใส่ได้เลยนะ กว้าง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  ผมจะพาดูด้านข้างแบบเต็มๆที่รถเนี่ยมันเป็น station wagon รถแวนนะว่างกันเถอะ ดูความกว้างเขา ผู้โดยสารนั่งก็สบาย เดี๋ยวไปขอเล่าข้อมูลต่อในรถดีกว่าผมไม่ไหวข้างนอก ประเทศไทยทำไมมันร้อนงี้วะ นั่งรถดีกว่าไปแอร์เย็นๆเข้ามาในรถแอร์เย็นเลยสบายป่ะ ชอบอะอยากได้สักคันหนึ่ง จัดเลยไหม <laughs> จากการลองขับดูนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเราไม่ใช่ไม่ได้ว่าเป็นกูรูเรื่องยานยนต์ขนาดนั้นนะ แต่เท่าที่ขับดูชอบนะ ขับดีว่ะประหยัดด้วยแรงอีกต่างหาก ของใหม่ๆอะไรมันก็ดีว่ะเฮ้ยชอบ แบบเนี้ย ที่ผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูวันนี้นี่นะครับมันจะใช้คำว่าไงมีหลายคน ยังกังวลแต่อยากที่จะเอารถไฟฟ้ามาลองขับ เอามาใช้ทีนี้ถามว่าอย่างที่ผมบอกข้อดีของรถไฟฟ้าคือมันประหยัด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยโลกเขียวโอ้โหสบายโลกเขียวสดใสแต่ว่าพอเราเอามาวิ่งรับงานเนี่ยนะครับมันทำให้เงินเราเหลือต้นทุนค่าแก๊สต้นทุนค่าน้ำมันมันลดลงเปลี่ยนมาเป็นการชาร์จไฟซึ่งถูกมากเติมนี่ทีนึงชาร์จทีนึงวิ่งได้300โลเหมือนกันแต่ราคาต่างกันฟ้ากับเหวเลยว่ากันเถอะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี้ยจากวันละพันของผมนะเหลือวันละ200อย่างเงี้ยโอ้โห น่าสนไหมล่ะวิ่งทั้งวันเลยเติมน้ำมันที800 900 พันกว่าแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่การจราจรความต่างส่วนต่างของราคาตรงนี้เยอะเลยนะสามารถเอาส่วนต่างตรงนี้มาผ่อนรถใหม่ๆขับได้เลยนะใครอยากจะลองมาเช่าก่อนได้มาเช่าขับ มาลองดูซิว่าโอเคไหมถ้าโอเคที่บริษัท P-Bike เนี่ยเขามีโครงการเช่าได้รถอีกไม่ต้องใช้เงินดาวน์บางคนบอกอยากได้ป๋าแต่ว่าแหมติดขัดเรื่องเงินดาวน์อยากได้ป๋าแต่แหมแบ็คลิสจบ ปัญหานี้จบไม่ต้องพูดกันป๋าอยากได้คนค้ำหาคนค้ำยากมากเลยไม่มีใครเขาเชื่อใจผมเลยไม่มีใครเขายอมค้ำให้สมัยนี้แน่นอนคนค้ำหายากมากพี่น้องยังไม่ยอมค้ำให้กันเลยเพราะว่าก็เข้าใจมันก็คือความเสี่ยงของแต่ละคนแต่ปัจจุบันนี้โครงการแบบนี้ของ P-Bike เนี่ยง่ายๆคนค้ำใครก็ได้ลูกเมียบรรลุนิติภาวะแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าบ้านไม่ได้เช็คแบ็คลิสต์ไม่ได้เช็คเครดิตบูโรไม่ต้องมี statement ถ้าสนใจมาเอารถไปขับเช่าแล้วได้รถไปเลยตามกำหนดระยะเวลาที่เขากำหนดแล้วของที่นี่เนี่ยเขามีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยน่าสนใจที่เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองติดต่อสอบถามเข้าไปที่ P-Bike ที่เฮียยงนะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้เบอร์ติดต่อถามว่าทำไมผมถึงเอาเรื่องนี้มาคุยผมจะบอกอย่างนี้ไอโครงการแบบนี้เนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยแท็กซี่เนี่ยเขามีมานานแล้วไอเช่าได้รถเนี่ยอย่างของผมเนี่ยเมื่อก่อนผมเช่าได้รถเหมือนกันวันละพัน บางสหกรณ์บางอู่ เงื่อนไขก็จะแตกต่างกันไปบางอู่เนี่ยซ่อมเองแต่บางอู่ซ่อมให้หมดแต่อย่างของคันนี้รถไฟฟ้าเนี่ยของ P-Bike เนี่ยเขาซ่อมให้ด้วยฟรี maintenance ยางก็เปลี่ยนให้ประกันภาษีพรบ จดทะเบียนรถรับจ้างให้ด้วยทุกอย่าง cover ขับอย่างเดียวแล้วคนไหนเนี่ยเกิดวิ่ง2คนวิ่ง2กะไว้ง่ายเช้าเราขับเย็นแฟนขับเย็นลูกขับเย็นน้องขับเย็นญาติขับหรือปล่อยเช่าหรือยังไงวิ่ง2กะเลยเพราะมันรถทำเงินรถหาเงินใช่ไหมยิ่งคุ้มใหญ่เลย ที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่แท็กซี่อย่างเดียวนะป้ายเหลืองอย่างเดียวนะป้ายดำก็มี รถป้ายขาวรถบ้านนะว่าง่ายบางคนบอกโอ้โหอยากได้ป่ะป๋าแต่ว่าผมอยากได้เป็นป้ายขาวอะแบบดูเป็นรถส่วนตัวดีรถส่วนบุคคล เท่ดี มีที่นี่ก็ มีให้เหมือนกันใช้ป้ายขาวรถบ้านนะว่าง่าย จดทะเบียนรับงานผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ด้วยหรือจะไม่จดหรือยังไงจะมาว่ากันทีนี้บางคนบอกโอ้ยถ้าเป็นป้ายขาวแจ๋วเลย อย่าลืมนะบางคน ขับส่วนตัวไปทำงานประจำอยู่ตกตอนเย็นขับรับงานผ่านแอปเป็นอาชีพเสริมอีกใช้รถแบบนี้ป้ายขาวด้วยเท่โอ้ใช้งานส่วนตัวก็โอเคหาเงินได้อีกประหยัดด้วยมีรถใช้ด้วย อยากได้ว่ะเดี๋ยวไปขอเมียเอาสักคันนี้ไหม ก็ประมาณนี้ครับรถไฟฟ้า เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากลองอยากทดสอบลองแวะมาดูได้นะบริษัท P-Bike อยู่ที่รามอินทรากิโล8ตรงพอเรามาจากรามอินทราไว้ไงถ้ามาจากบางเขนถึงแยกรามอินทรากิโล8สามแยกใช่ไหมเลี้ยวขวาเข้านวมินทร์เลี้ยวขวาปั๊บบริษัทร้านเขาอยู่ซ้ายมือสังเกตเป็นโชว์รูมมอเตอร์ไซค์ ถ้ามาจากทางแฟชั่นเจอแยกกิโล8ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวมาปั๊บอยู่ซ้ายมือสังเกตเป็นโชว์รูมมอเตอร์ไซค์ จอดรถหน้าร้านได้เลยเดินเข้าไปดูพูดคุยสอบถามรายละเอียดเขาได้เงื่อนไขการเอารถไปใช้เช่าขับเช่าซื้อเช่าได้รถนู่นนี่นั่น ไปถามเขาได้เลย เอามานำเสนออย่างนี้คือจริงๆผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะเพียงแต่ว่าโครงการแบบนี้ผมก็มองว่าเฮ้ยมันมีหลายคนที่สนใจ อยากจะมีรถไฟฟ้าไว้ขับสักคันหนึ่งอยากจะมีรถเอาไว้ขับทำงานแล้วก็หลังเลิกงานเอามาขับเป็นอาชีพเสริมหาเงินหารายได้ที่สำคัญมีรถใช้ด้วยบางคนอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี้ยไม่อยากได้แท็กซี่ไม่อยากให้เป็นแท็กซี่เป็นรถบ้านเป็นรถป้ายขาวเป็นรถป้ายดำก็มีไปสมัครเป็นรถรับจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์รับงานผ่านแอปไม่ว่าจะเป็น Grab เป็น Bolt และอย่างอะไรรู้ไหม EP MG EP ตัวนี้เนี่ยรับงานในโหมด SUV ของ Grab ได้ด้วยนะ หลายๆแอปรถตัวนี้รุ่นนี้เนี่ยเขาจัดอยู่ในโหมดที่ขยับสูงขึ้นมาจากโหมดปกติหน่อยแปลว่าอัตราค่าโดยสารที่เราจะได้เนี่ยก็สูงขึ้นก็ประมาณนี้น่าใช้โอ้ ชอบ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  ใครสนใจก็ลองแวะไปติดต่อกับบริษัท P-Bike เฮียยงเขาดูเฮียใจดีเฮียใจดีบอกให้เลย ฝากไว้ด้วยครับกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปที่สำคัญเลย ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยโฆษณาในช่องขึ้นเนี่ยดูหน่อย รายได้เป็นแหล่งรายได้เล็กๆน้อยๆจะได้มีแรงมีทุนเดินต่อทำต่อลุยต่อช่องเดี๋ยวป๋าพาไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมทำสติกเกอร์ แจกกับเพื่อนๆสมาชิกที่สนใจแปะหลังรถ ใครอยากได้รบกวนทักเข้าไปในแฟนเพจ Facebook เดี๋ยวป๋าพาไปนะครับ inbox เข้าไปแล้วเดี๋ยวไปคุยกันตรงนั้นว่าจะให้ส่งแบบไหนยังไงแต่ทีนี้เนี่ยผมขอนิดนึงสติกเกอร์ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสมาชิกเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปในช่องเดี๋ยวป๋าพาไปดูในช่อง YouTube แล้วเนี่ยนะครับมีความสนใจกันหลายท่านเยอะมากเกิดปัญหานิดนึงส่งไม่ไหวก็เลยจะอย่างนี้ผมขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหมใครอยากได้ ถ้าไม่สะดวกมารับเดี๋ยวผมส่งไปรษณีย์ไปให้ที่บ้านเลยแต่ว่าขอค่าส่งหน่อยไม่ได้เอากำไรอะไรนะขอค่าส่งหน่อย30 บาทเป็นค่าส่งเป็นการเก็บเงินปลายทางไม่ต้องโอนมาให้ผมนะเดี๋ยวผมส่งไปให้แล้วเป็นการเก็บเงินปลายทางคือจริงๆอยากจะจ่ายให้นะแต่ไม่ไหวเยอะหลายบาท สู้ไม่ไหวหวยไม่ถูกถ้าถูกหวยแจกฟรีเลยส่งให้ถึงบ้านไปรษณีย์ให้ทุกคนเลยหวยไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ได้เฉียวเลยผิดมันตั้งแต่ตัวแรกเลยโอ้โหที่เหลือ5ตัว6ตัวข้างหลังไม่ต้องพูดถึงตัวแรกขึ้นมาก็ผิดแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้อย่าว่าผมไม่ได้ขายเพียงแต่ว่าถ้าใครอยากได้ถ้าไม่สะดวกมาเอามาเจอผมก็ถ้าอยากได้ก็เดี๋ยว inbox มาแจ้งที่อยู่มาให้ผมหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมส่งไปรษณีย์ไปให้แล้วเดี๋ยวเป็นขอเป็นเก็บเงินปลายทางเนาะ ช่วยๆหน่อยเพราะว่าไม่ไหวส่งให้ฟรีไม่ไหวเยอะหลายบาทมากอะนะครับก็เท่านั้นเองทีนี้ถามว่าสติกเกอร์มันมีความจำเป็นเหรอที่จะต้องติด มันเท่เหรอวัตถุประสงค์อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปวัตถุประสงค์ของสติกเกอร์เนี่ยที่ทำแปะกระจกหลังรถเนี่ยไม่ได้อวดว่าช่องดังไม่ได้ดัง แต่เป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้กันว่าเราพวกกัน เวลารถเสียมีเหตุต้องการความช่วยเหลือหรือจอดตามปั๊มจอดที่ไหนก็ช่างหรือขับรถบนถนนเรามีจุดสังเกตคือเฮ้ยนี่สติกเกอร์ป่ะช่องเดี๋ยวป๋าพาไป เอาพวกกันนี่หว่าเกิดมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยเรายังได้ช่วยกันได้เพื่อนๆลองนึกดูนะถ้าเราขับรถกลางคืนอยู่คนเดียวอ่ะโดยเฉพาะผู้หญิงไม่รู้จะช่วยใครเกิดจังหวะนั้นมีสมาชิกมีพรรคพวกเราขับรถสวนมาเห็นสติกเกอร์อ้าวเฮ้ยรถเสียนี่มีสติกเกอร์ด้วยช่องเดี๋ยวป๋าพาไป สติกเกอร์นี่ไม่ใช่สติกเกอร์สวยนะไม่เอาไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะไม่ใช่สวยนะเอ้าพวกกันเราพวกเดียวกันยังได้จอดแวะช่วยดูช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็แค่นี้เองมิตรภาพเกิดขึ้นได้มิตรภาพเป็นสิ่งที่สวยงามดีไหมถ้าเห็นดีด้วยถ้าสนใจ inbox มาในเพจเดี๋ยวป๋าพาไปครับแจ้งที่อยู่มาผมส่งไปให้ ขออนุญาต เก็บค่าส่ง ปลายทาง30 บาทแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอ๋ออย่าลืมนะใครสนใจเรื่องรถติดต่อไปเลย P-Bike ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยมา เดี๋ยวออกไปลองขับดูหน่อยดิแรงจริงเปล่าวะเห็นเขาว่าแรงรถไฟฟ้าน่ะ อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป